ครับวันนี้นะครับเราก็มาชมนะครับคุณนายแหวนเพชรครับคุณนายแหวนเพชรวันนี้มีข้อดีข้อด้อยอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับ คุณนายแหวนเพชรเนี่ยเป็นตระกูลเดียวกับคุณนายตื่นสายครับซึ่งมีดอกสวยแบบนี้ครับดอกเขาเป็นเหมือนหัวแหวนนะครับซึ่งจะมุนๆนะครับสวยงามมากเลยครับแล้วก็ดอกเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของกำมะหยี่ครับจับไปเนี่ยจะนิ่มๆนะเหมือนใครที่ว่ามีผ้ากำมะหยี่ครับไปจับดูครับเป็นแบบนั้นเลยครับนิ่มๆนะครับแล้วก็สวยครับมีทั้งหมดนะครับสวนเรานี่สิบกว่าสีนะแล้วเขาก็ออกดอกได้ตลอดทั้งวันครับบานทั้งวันครับใครๆเอาไปครับรับรอง ชอบแน่ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะบางคนนี่ไปทำงานแต่เช้าครับกว่าจะกลับมาเย็นครับปลูกดอกไม้ชนิดอื่นนี่หุบแล้วครับแต่นี่บานทั้งวันนะครับไม่มีปัญหาครับใครที่สนใจนะครับเราก็มีกิ่งพันธุ์แบ่งปันกันครับจำหน่ายกิโลละหนึ่งร้อยนะครับนี่ครับให้ดูครับนี่เขากำลังเพิ่งแตกนะครับอายุได้ประมาณสามสิบวันแค่นั้นเองครับสำหรับดอกไม้ชนิดนี้นี่ครับผมจับให้ดูครับมันนิ่มๆแบบนี้ครับดีไหมครับว่าโอ้ดอกไม้เรานะแล้วปลูกหน้าบ้านเนี่ยเป็นแถวเป็นแนวครับแล้วออกดอกอย่างนี้เต็มสะพรั่งนะครับใช้เวลานะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาสี่สิบห้าวันนะครับจะเต็มเป็นแนวไปเลยครับแต่นี่ครับแค่สามสิบวันเนี่ยเขาก็ออกดอกประมาณนี้แล้วครับ โอ้เป็นอะไรที่สวยงามครับแล้วเขาก็อยู่กับเราได้นานนะครับอยู่ได้เป็นเดือนนะดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยอยู่กับเราได้นานนะครับการให้น้ำครับถ้าออกดอกแบบนี้แล้วครับให้น้ำแบบพรมๆรดๆเอาก็พอครับรดช่วงเช้าช่วงเดียวก็พอ ก็ดูครับว่าดินข้างล่างมันชื้นแค่ไหนนะครับก็เหมือนที่บอกครับตระกูลคุณนายตื่นสายเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำเยอะนะครับถ้าน้ำเยอะเนี่ยเขาจะยุบจะเน่าตายนะแต่เราเนี่ยแค่พรมน้ำครับนี่ครับชูดอกชูก้านมาแบบนี้ครับเขาจะชูขึ้นมาเนี่ยประมาณสักสามสิบเซนนะครับจากพื้นเนี่ยถือว่าเต็มที่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เห็นความงามแล้วก็ ดูแล้วเนี่ยมันสบายตาครับใครที่ดูตอนเช้าตอนกลางวันนะครับ แล้วก็บานอย่างนี้ครับทั้งวันนะครับเรามีทั้งหมดสิบกว่าสีครับดูได้เลยครับ เป็นอะไรที่งามมากสำหรับคุณนายตื่นสายชนิดนี้นะครับตระกูลเดียวกันเลยนะครับดูสิครับสีเหลืองก็เหลืองอร่ามเลยครับสีส้มสีอะไรมีหมดครับแหม เป็นอะไรที่งามมากนะครับบางคนนะครับบอกว่าปลูกไปแล้วนะครับมีเพลี้ยแป้งลงนะครับพออายุประมาณหนึ่งครับยี่สิบห้าวันเนี่ยก็ ไล่น้องเข้าไปครับหายามาฉีดนะครับเพื่อที่จะไล่ นะเพลี้ยไปนะครับเพื่อไม่ให้มายุ่งกับดอกไม้ของเรานะครับเขาจะเป็นแค่รอบสองรอบแค่นั้นครับแต่ถ้าเราไม่ฉีดเลยไม่ดูแลเลยนะครับบางทีเนี่ยใบมันก็หยิก กุดไปก็ได้นะครับเราก็ต้องดูแลดอกไม้เราเหมือนกันครับเลี่ยงไม่ได้ครับของอย่างนี้ครับมันคู่กันกับแมลงนะครับ เราก็ต้องดูแลให้ดีๆครับ นะดูครับเนี่ยฮะตาดอกมันแตกอย่างนี้ครับดอกเก่าร่วงไปครับดอกใหม่ครับในช่อเดียวกันนี่ครับขึ้นมาสี่ห้ารอบมันเป็นอะไรที่น่าจะ งามที่สุดแล้วก็อยู่ได้นานที่สุดครับนะสำหรับดอกไม้ชนิดนี้ครับใครเห็นแล้วเนี่ยการันตีเลยครับว่าชอบแน่นอนนะครับสำหรับดอกไม้นะชนิดนี้ครับไม่มีใคร สวยกว่าดอกไม้ชนิดนี้อีกแล้วครับเพราะว่าของเขานั้นงามได้ใจจริงๆครับ นะคุณนายแหวนเพชรนะวันนี้เนี่ยมาแบบนิ่มๆนะครับเราก็คุยกันแบบสบายๆครับในช่วงโควิดนี้เนื่องจากว่าไปไหนกันไม่ได้ครับเรามาปลูกดอกไม้กันนะครับสั่งกิ่งพันธุ์จากเราไปครับมีแถมทุกออเดอร์แน่นอนครับความสวยความงามของดอกไม้ชนิดนี้เรามีเสิร์ฟถึงที่นะครับไม่ต้องมาซื้อถึงสวนนะครับเราส่งบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับสำหรับดอกไม้นะแล้ววันนี้ครับไปแล้วครับลาก่อนครับชมดอกไม้ไปพลางๆครับสวัสดีครับ